ข้อมูลกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ 3 ปีบนโลกมนุษย์ต่างดาวพร้อมให้ใช้งานออนไลน์แล้ว กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ได้รับการปฏิวัติอย่างแท้จริง ในปัจจุบันเป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรหากไม่มีกล้องโทรทรรศน์ ภาพประกอบของ JWST ที่กำลังสืบสวนดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะบางดวงโดยมีกราฟอยู่ด้านหลังซึ่งแสดงการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะของมันจนถึงขณะนี้ เครดิตรูปภาพ Joshua Lofringer ทับ NASA ทับโรเบิร์ตลีสร้างด้วยคันกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ JWST มีผลกระทบต่อดาราศาสตร์นับตั้งแต่เปิดตัวในวันคริสต์มาสปี 2021 ซึ่งไม่สามารถประเมินสูงเกินไปได้ อิทธิพลนี้ได้ขยายจากการศึกษาวัตถุภายในระบบสุริยะไปจนถึงขอบสุดของอวกาศที่สังเกตได้ และเป็นกาแล็กซีแรกสุดเท่าที่จะจินตนาการได้ แม้ว่า JWST ได้รับการทำนายว่าจะกลายเป็นผู้เล่นหลักในการศึกษากาแล็กซีที่เก่าแก่ที่สุดและห่างไกลที่สุด แต่กล้องโทรทรรศน์มูลค่า 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐก็ไม่คาดว่าจะมีผลกระทบเช่นนี้ต่อพื้นที่ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจและเติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดแห่งหนึ่ง การศึกษาเกี่ยวกับดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะ หรือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ หรือดาวเคราะห์นอกระบบ แต่ความจริงมักไม่เป็นไปตามความคาดหวัง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีของวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจาก JWST Joshua Lofringer ผู้ช่วยนักดาราศาสตร์ที่สถาบันวิทยาศาสตร์กล้องโทรทรรศน์อวกาศ STScI และผู้เชี่ยวชาญด้านดาวเคราะห์นอกระบบได้สร้าง ศูนย์กลางไปสู่ แห่งแรกสำหรับสาธารณชนและนักวิทยาศาสตร์เพื่อดูว่าประเภทใด ของดาวเคราะห์กำลังถูกสังเกตการณ์ด้วยกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ทรงพลังที่สุดของมนุษยชาติ ลอฟริงเกอร์ซึ่งเป็นผู้ร่วมเขียนสิ่งพิมพ์ 20 ฉบับจากการสังเกตการณ์ของ JWST รวมถึงการสังเกตการณ์ WOSP-39b ของ Horizons ได้สร้างแดชบอร์ดดาวเคราะห์นอกระบบที่ให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบของ JWST แดชบอร์ดมีกิฟที่โดดเด่นและอัปเดตบ่อยครั้ง ซึ่งแสดงภาพดาวเคราะห์ที่ศึกษา โดยปรากฏตามชื่อและตามมวลของพวกมัน และเวลาที่ใช้ในการโคจรรอบดาวฤกษ์แม่ ฉันต้องการสร้างแดชบอร์ดเนื่องจากขณะนี้ยังไม่มีสถานที่เพื่อดูว่า JWST สังเกตดาวเคราะห์ประเภทใดและตอบคำถามเช่น JWST สังเกตดาวเคราะห์บนพื้นโลกกี่ดวง ลอฟริงเกอร์บอกกับ space.com เรามีรายการการสังเกตการณ์ที่เกี่ยวข้องกับดาวเคราะห์นอกระบบที่เรียกว่า Crexos ที่สร้างโดยผู้ร่วมมือของฉัน Nicholas ที่ STScI เช่นกัน แต่เราจำเป็นต้องเชื่อมโยงสิ่งนี้กับคุณสมบัติของดาวเคราะห์จริงใน NASA Explained All ซึ่งเป็นสิ่งที่เราได้ทำกับแดชบอร์ด นักวิจัยอธิบายว่าเมื่อเสร็จแล้ว เขาสามารถสร้างภาพที่เป็นประโยชน์และคำนวณสถิติบางอย่างเพื่อทำความเข้าใจความกว้างของตัวอย่างดาวเคราะห์นอกระบบของ JWST แอนิเมชันแสดงดาวเคราะห์นอกระบบที่ JWST ตรวจสอบจนถึงขณะนี้ โดยจัดเรียงตามมวลและคาบการโคจรของพวกมัน เครดิตรูปภาพ จอชัว ลอฟริงเกอร์ ทับโรเบิร์ต ลีสร้างด้วยคันวา JWST เป็นการปฏิวัติอย่างแท้จริง ตอนนี้เป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรหากไม่มีมัน ลอทาริงเกอร์กล่าวว่า JWST ช่วยให้เห็นภาพที่สมบูรณ์และแม่นยำมากขึ้นว่าบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเกิดจากอะไร อุณหภูมิเป็นอย่างไร และสภาพอากาศแบบใดที่อาจจะเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์นอกระบบ และตอนนี้เราสามารถตอบคำถามประเภทเหล่านั้นสำหรับดาวเคราะห์ในขอบเขตที่กว้างขึ้น รวมถึงดาวเคราะห์ย่อยดาวเนปจูนที่เล็กกว่าและดาวเคราะห์ภาคพื้นดินด้วย กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์วิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์นอกระบบตามตัวเลข ตามแดชบอร์ดนะ เดือนมกราคม พ.ศ. 2568 JWST ได้สำรวจดาวเคราะห์ประมาณ 111 ดวงจนถึงขณะนี้ โดยมีแผนที่จะสังเกตการดาวเคราะห์อีกประมาณ 17 ดวงอยู่แล้ว จากทั้งหมดนี้มีประมาณ 113 ดวงที่กำลังเคลื่อนผ่านดาวเคราะห์ ซึ่งข้ามหน้าดาวฤกษ์ของมันระหว่างมันกับโลกโดยตรง การผ่านหน้าดังกล่าวทำให้ JWST สามารถตรวจสอบแสงที่ผ่านชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์เหล่านี้ได้ ซึ่งในทางกลับกันก็ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์อย่างลอริงเกอร์ระบุองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศเหล่านี้ได้ ในบรรดาดาวเคราะห์ 113 ดวงที่ผ่านหน้านั้นมี 64 ดวงที่เป็นก๊าซยักษ์เช่นดาวพฤหัส 30 ดวงมีมวลเหมือนดาวยูเรนัสและเนปจูนมากกว่า และประมาณ 19 ดวงน่าจะเป็นโลกหิน เช่น ดาวเคราะห์ภาคพื้นดินในระบบสุริยะ โลก ดาวอังคาร ดาวศุกร์ และดาวพุธลอทริงเกอร์กล่าว อีก 15 ดวงที่เหลือเป็นการถ่ายภาพดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะยักษ์ก๊าซโดยตรง ซึ่งโคจรรอบดาวฤกษ์แม่ของมันมากพอจนเราสามารถถ่ายภาพพวกมันด้วย JWST ได้ สถิติการสังเกตการดาวเคราะห์นอกระบบของ JWST นะ วันที่ 23 มกราคม 2025 เครดิตรูปภาพ โรเบิร์ต ลีสร้างด้วยคันวาโดยทั่วไปแล้ว ดาวเคราะห์ยักษ์ร้อนเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการตรวจจับและศึกษา เนื่องจากพวกมันมีขนาดใหญ่และสว่างโลทาริงเกอร์กล่าวนั่นเป็นสาเหตุที่ JWST ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการมองดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในการดูดาวเคราะห์ยักษ์ นักวิจัยอธิบายว่าแม้ว่าดาวเคราะห์ยักษ์เหล่านี้จะไม่คาดว่าจะมีสิ่งมีชีวิต แต่ก็น่าสนใจเนื่องจากชั้นบรรยากาศของพวกมันจะสุดขั้วได้ โดยบางดวงมีอุณหภูมิสูงถึงประมาณ 7,640 องศาฟาเรนไฮต์ 4,230 องศาเซลเซียส เรายังคิดว่าการทำความเข้าใจว่าดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์มีพฤติกรรมโดยทั่วไปอย่างไรสามารถช่วยให้เราเข้าใจระบบสุริยะของเราเองและว่ามันก่อตัวได้อย่างไรลอทริงเกอร์กล่าวต่อ ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ร้อน ใหญ่และสว่าง โคจรรอบดาวฤกษ์แม่ของมันในบริเวณใกล้เคียงที่ไม่สะดวก Image Credit NASA /Ames /J Caltech JWST เชี่ยวชาญในการค้นหาและศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบด้วยเหตุผล 2 ประการ ประการแรก กระจกที่ค่อนข้างใหญ่สูง 6.4 เมตร 21 ฟุตสามารถรวบรวมโฟตอน อนุภาคของแสงได้จำนวนมากเพื่อสังเกตวัตถุที่สลัวมาก เช่น ดาวเคราะห์ขนาดเล็กลอทริงเกอร์อธิบาย ขนาดกระจกขนาดใหญ่ยังหมายความว่าสามารถแยกวัตถุที่อยู่ใกล้กันมากได้ ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งเมื่อค้นหาดาวเคราะห์ด้วยการถ่ายภาพโดยตรง นักวิจัยกล่าวเพิ่มเติมว่าข้อดีประการที่ 2 ของ JWST คือ ได้รับการออกแบบมาเพื่อสังเกตจักรวาลในแสงอินฟราเรด ซึ่งหมายความว่า JWST มีความไวต่อสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งกล้องโทรทรรศน์ภาคพื้นดิน หรือกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลไม่ไวต่อลอริงเกอร์กล่าวเสริมบริเวณอินฟราเรดเป็นที่ที่เราสามารถตรวจวัดโมเลกุล เช่น คาร์บอนไดออกไซด์และมีเทน การรวมกันของทั้งสองปัจจัยนี้เองที่ทำให้ JWST เป็นสถานที่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบ JWST ถือเป็นโบนัส วิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์นอกระบบ JWST ทั้งหมดนี้ยอดเยี่ยม แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนี้ JWST ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบจริงๆ ความสามารถของมันนอกเหนือจากการสังเกตเอกภพยุคแรกแด่ละอันไกลโพ้นเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสำหรับนักวิทยาศาสตร์ เป้าหมายหลักของ JWST คือการจำแนกลักษณะกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกล ลอทริงเกอร์กล่าวว่า แต่ปรากฏว่ากล้องโทรทรรศน์ประเภทเดียวกันที่สามารถค้นหากาแล็กซีไกลโพ้นได้ดีนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องการในการจำแนกบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่อยู่ห่างไกลพอดี แม้ว่าการออกแบบ JWST ส่วนใหญ่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับกาแล็กซี แต่ลอริงเกอร์ก็ยกย่องผลงานของวิศวกรที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในการขยายวิทยาศาสตร์ประเภทที่กล้องโทรทรรศน์สามารถทำได้ผ่านโหมดการสังเกตและช่องรับแสงใหม่ๆ ความก้าวหน้าที่ชุมชนดาวเคราะห์นอกระบบได้ใช้ประโยชน์สูงสุด ผมคิดว่ามีความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ มากมายที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ในการมองระบบดาวเคราะห์บางส่วนของเราลอรินกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักวิทยาศาสตร์ STSCI เน้นย้ำถึงความก้าวหน้าในความสามารถในการระบุลักษณะบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ นอกเหนือจากการตรวจจับก๊าซต่างๆ ว่ามีความสำคัญเป็นพิเศษ ตอนนี้เราสามารถวัดสเปกตรัมของดาวเคราะห์เหล่านี้ได้ ไม่ใช่แค่พูดว่ามีน้ำอยู่ที่นี่และมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่นั่น แต่เราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการตกแต่งภายในของดาวเคราะห์ได้ด้วยเขากล่าว เราสามารถเห็นได้ว่าชั้นบรรยากาศปะปนกัน หรือดาวเคราะห์ได้รับความร้อนจากกระแสน้ำ หรือมีปฏิกิริยาเคมีทางแสงเกิดขึ้นหรือไม่ WASP-39b หนึ่งในดาวเคราะห์นอกระบบดวงแรกที่สำรวจโดย JWST เครดิตรูปภาพ G. Bacon STSI ทับ NAS ทับ S แม้ว่าโลริงเกอร์จะมีส่วนร่วมในโครงการวิจัยดาวเคราะห์นอกระบบ JWST 10 โครงการกับ JWST โดยทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ตรวจสอบหลักและผู้ร่วมวิจัย ตลอดจนปรากฏตัวในฐานะผู้เขียนร่วมในเอกสารที่เกี่ยวข้อง 20 ฉบับ เขายังไม่มีปัญหาในการเลือกงานวิจัยชิ้นโปรดเลย งานวิจัยเกี่ยวกับดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ฉันชื่นชอบจนถึงตอนนี้น่าจะเป็นโครงการ Reconnaissance บน WASP-39b นั่นเป็นข้อมูลชุดแรก ๆ ที่ลงมาจากกล้องโทรทรรศน์ เราทุกคนจึงตื่นเต้นกันมาก น่าจะเป็นงานวิจัยที่น่าตื่นเต้นที่สุด ไม่กี่สัปดาห์ในอาชีพการงานของฉัน WASP-39b เป็นโลกขนาดดาวเสาร์ มีมวลน้อยกว่า 1 ใน 3 ของมวลดาวพฤหัสบดี ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ 750 ปีแสง ข้อมูล WASP-39b จาก JWST ยังแสดงถึงชุดข้อมูลที่เป็นเอกลักษณ์ เนื่องจากลาฟิเนอร์และเพื่อนร่วมงานสำรวจดาวเคราะห์ดวงเดียวกันด้วยเครื่องมือทั้งหมดของ JWST สิ่งนี้ทำให้พวกเขาสามารถตรวจสอบผลลัพธ์ข้ามสายได้ ซึ่งเป็นโอกาสการเรียนรู้ครั้งใหญ่ที่จะช่วยให้เข้าใจวิธีการทำงานของกล้องโทรทรรศน์ นอกเหนือจากการเปิดเผยคุณลักษณะของดาวเคราะห์ยักษ์ดวงนี้โดยละเอียดยิ่งขึ้น ในท้ายที่สุด เราพบบางสิ่งที่เราคาดหวังไว้ใน WASP-39b เช่น น้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ยังรวมถึงสิ่งที่เราไม่พบ เช่น ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ผลิตโดยปฏิกิริยาเคมีด้วยแสงโลเทอริงเองอรอกล่าว เรื่องราวที่เกี่ยวข้อง กล้องโทรทรรศน์อวกาศนาซาพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะขนาดเท่าโลกซึ่งไม่ใช่สถานที่เลวร้ายสำหรับการล่าชีวิต ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดาวพฤหัสร้อนสุดขีดมีกลิ่นเหมือนไข่เน่าและมีพายุแก้วโหมกระหน่ำ ลมเหล็กและฝนโลหะหลอมละลายทำลายล้างดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ร้อนจัดของดาวพฤหัส สำหรับอนาคตในแง่ของดาวเคราะห์นอกระบบเลฟรินอธิบายว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากที่สุดที่จะเริ่มค้นหาแนวโน้มภายในคลังข้อมูลการสำรวจของ JWST ที่เพิ่มมากขึ้น จนถึงตอนนี้เรามุ่งเน้นไปที่การศึกษาดาวเคราะห์ต่อดาวเคราะห์ แต่เราได้เริ่มสร้างตัวอย่างดาวเคราะห์ขนาดใหญ่เพียงพอ ซึ่งเราเพิ่งเริ่มสร้างลักษณะทั่วไปบางประการที่จะแจ้งให้เราทราบว่าดาวเคราะห์เหล่านี้มีพฤติกรรมอย่างไร โดยรวมเขากล่าวสรุปผู้คนสามารถติดตามแดชบอร์ดได้ ซึ่งจะได้รับการอัปเดตเมื่อมีการวางแผนและดำเนินการสังเกตการณ์ใหม่ๆ การทรงสถิตอันศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่รักของพระเจ้า โปรดเปิดช่องแสงทั้งหมด เคลียร์เส้นใยแสงทั้งหมดให้เชื่อมต่อได้อย่างสมบูรณ์และสอดคล้องกับรหัสแสงแห่งชีวิต จากจุดนิ่งแห่งความสมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้ในการตัดสินใจอย่างชัดแจ้ง ข้าพเจ้าประกาศด้วยองค์ความรู้สูงสุด ซึ่งแสดงไว้ ณ ที่นี้ด้วยคำสั่งของข้าพเจ้าว่า ความประสงค์และเจตนาอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าองค์เดียว กำหนดพื้นที่ ฉันขอเรียกร้องให้กลุ่ม Alpha Christ ของฉัน เหล่าผู้พิทักษ์และเผ่าพันธุ์ออโรรา ซึ่งสอดคล้องกับกฎแห่งพันธกิจเดียวให้ทำงานร่วมกันเพื่อความสามารถสูงสุดในการแลกเปลี่ยนแสง ความรัก และพลังอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระเจ้าในลำดับที่ถูกต้องและความสามัคคีอันศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมต่ออย่างรวดเร็วกับ 12D Hub ดูเทคนิค 12D เหนือ ใต้ ตะวันออก ตะวันตก และในโลก ท้องฟ้าและในหัวใจของฉัน ฉันขอให้สั่งการปิดผนึกมุงทั้งสี่ด้วยแสงแห่งความสามัคคีและความสมบูรณ์ ฉันเป็นผู้ไม่ยอมรับและอยู่ยงคงกระพัน ฉันขอให้กองกำลังตริสเทอร์โกดินยึดพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้กับกฎที่ฉันรับใช้ ฉันขอให้คริสิสอัลเฟโตของฉันคืนรหัสทั้งหมด จดหมายเพลิง และอัญมณี ปีก พลังงาน และส่วนต่างๆ ของร่างกายที่ถูกส่งไปผิดทาง และส่งคืนให้กับเจ้าของโดยชอบธรรมทันทีในนามอธิปไตยของตนเองที่ระบุไว้ในที่นี้และสั่งให้ปรากฏนะ เวลานี้ เราทำให้สิ่งมีชีวิตเป็นโมฆะโดยสั่งให้สลายตัวอย่างสมบูรณ์และสลายไปเป็นแหล่งกำเนิดแสงสว่างของพระเจ้าแหล่งเดียวผ่านการให้อภัยและการหลงลืม รักษาและปิดผนึกเอิร์ธฟิลส่วนตัวอย่างสมบูรณ์จากการบุกรุกใดๆ เพิ่มเติม คืนพลังและแก่นแท้ทั้งหมดที่อยู่ในลำดับอันศักดิ์สิทธิ์ทันที ฉันเรียกกลับทั้งหมดที่เป็นพลังพระเจ้าอธิปไตยของฉันเองและถูกต้อง ฉันเรียกทีมนักพันธุศาสตร์และทีมมอเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ส่วนตัวเพื่อสนับสนุนฉันในการปฏิบัติตามคำสั่งนี้ บัดนี้ข้าพเจ้าขอให้พลังพระเจ้าและผู้พิทักษ์สภาตนเองที่สูงกว่าจัดการแพ็กเกจป้องกันแกนกลางจิตวิญญาณให้กับอัตลักษณ์หลายมิติ อัตลักษณ์ของบรรพบุรุษ และผู้ที่เกี่ยวข้องที่แสวงหาการปลดปล่อยของสมัยกาลประทานนี้ในช่วงเวลาแห่งตัวตนนี้ อย่างเต็มที่ ครบถ้วนสมบูรณ์ และโดยสิ้นเชิง ผ่านความเป็นจริงคู่ขนานทั้งหมด และการดำรงอยู่ ตามคำสั่งของไมเดออดให้เอปิดประตูเพื่อสร้างเส้นทางเพื่อคุ้มกันตัวตนของบรรพบุรุษทั้งหมด ชิ้นส่วนทั้งหมดไปยังเวลาและเวกเตอร์อวกาศที่เหมาะสม ได้รับการชำระล้างในแหล่งกำเนิดแสงคอสมิกคริสตัส ในสนามจุดศูนย์และจิตสำนึกที่เป็นเอกภาพ ฉันควบคุมการปรากฏของความสมบูรณ์แบบของฉันในแหล่งแสงแหล่งเดียว ชำระล้างบันทึกบรรพบุรุษหรือบันทึกเมียสมาติกทั้งหมดผ่านบันทึกโฮโลแกรมของมนุษย์ของฉัน ผ่านครอบครัวต้นกำเนิดของฉัน และตลอดทั้งบันทึกอินเทอร์เฟซดาวเคราะห์ของหน่วยความจำมือถือ คืนสถานะบันทึกพิมพ์เขียวอันศักดิ์สิทธิ์ของฉันไปยังทุกชั้นของครอบครัวต้นกำเนิดของฉันให้เป็นหนึ่งเดียวกันในการสั่นสะเทือนของความจริง ได้รับการปลดปล่อย อธิปไตย และเป็นอิสระในขณะนี้ ฉันขอให้กำจัดพลังงานที่มีรูปแบบต่ำกว่าหรือการสั่นสะเทือนที่ไม่เข้าเกณฑ์ทั้งหมดออกจากอัตลักษณ์ส่วนบุคคลและกลุ่มของฉันที่มีอยู่ ยุติและลบเมทริกซ์อุปกรณ์ หรือโครงสร้างที่ไม่สมดุลทั้งหมดออกพร้อมกัน แปลงพลังงานการจัดการทั้งหมดให้กลายเป็นสมาคมที่เป็นกลางผ่านซีโร่ตอน ในฐานะอวตาร 12D และแสงสว่างของพระเจ้าที่ฉันเป็น ฉันยกเลิกสัญญาและทับหรือข้อตกลงทั้งหมดที่ฉันทำกับหน่วยงาน คู่มือ หรือในไทม์ไลน์นี้หรือในความเป็นจริงใดๆ ที่ไม่ได้อยู่ในแนวและการแสดงออกสูงสุดของฉัน ของแหล่งกำเนิดแสงของฉันในกฎจักรวาลอธิปไตยของหนึ่ง ฉันยุติเมทริกซ์เท็จหรือภาพลวงตาทั้งหมดที่อาจบดบังจุดประสงค์สูงสุดของจิตวิญญาณและภารกิจของจิตวิญญาณของฉัน ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ฉันยกเลิกสัญญาไถ่ถอนยานพาหนะและการตรึงกางเขน และระบบหลอกที่เกี่ยวข้องไม่ให้ส่งผลกระทบต่อจิตสำนึกของฉันและร่างกายทั้ง 12 ของฉัน ฉันขอประกาศเพิ่มเติมว่าการยกเลิกสัญญาดังกล่าวทั้งหมดไม่สามารถเพิกถอนได้และถาวรในทุกกรอบเวลาและความเป็นจริง ฉันเลือกความสมบูรณ์แบบของฉันที่จะยืนอยู่ในแสงสว่าง และเป็นตัวแทนของอำนาจอธิปไตยและเสรีภาพที่สมบูรณ์ของฉันสำหรับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ฉันได้รับของขวัญนนี้แล้วเนื่องจากฉันจะแบ่งปันของขวัญนนี้กับทุกคน ทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกับแสงสว่าง ฉันคือความสามัคคี การจัดตำแหน่งฮาร์โมนิกสากล การกำจัดการตรึงกางเขน เหล่าผู้เป็นที่รักนำฮาร์โมนิกสากลเข้ามาในรูปแบบคลื่นสั่นจากจุดที่ 3 ฟุตเหนือศีรษะของฉัน โดยทำให้ด้านซ้ายของฉันอิ่มจากบนลงล่าง และปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือไม่จำเป็นออกจากเท้าของฉัน นำคลื่นจากบนลงล่าง ฉันขอให้ถอดรูปแบบการตรึงกางเขนทั้งหมดและการปลูกถ่ายออกจากร่างกายของฉันในทุกพื้นที่ ตามลำดับที่จำเป็นเพื่อสนับสนุนการปรับให้เหมาะสมและการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของฉัน ขจัดอิทธิพลอนินทรีย์และเอเลี่ยนทั้งหมดจากสิ่งนี้ที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของฉันในทุกร่างกายของฉัน อันดับแรกด้านซ้ายเห็นภาพเส้นลมปราณของถุงน้ำดีที่เต็มไปด้วยรังสีสายรุ้งของรูปแบบออโรราและปล่อยเศษดาวหรือเศษผงออกจากวิหารเพื่อปล่อยลงมาทางด้านข้างของร่างกายของฉันและออกจากนิ้วเท้าเล็กๆของฉัน หรือเห็นคลื่นเคลื่อนไหวผ่านเส้นตารางต้นไม้ 12 เส้นทางด้านซ้ายของ Aspect Body เพศหญิงของฉัน วินาทีด้านขวาเห็นภาพเส้นเมริเดียนของถุงน้ำดีที่เต็มไปด้วยรังสีสายรุ้งของรูปแบบออโรราและปล่อยเศษดาวหรือก้อนกรวดออกจากขมับเพื่อปล่อยลงมาทางด้านข้างของร่างกายของฉันและออกจากนิ้วเท้าเล็กๆของฉัน หรือเห็นคลื่นเคลื่อนไหวผ่านเส้นตารางต้นไม้ 12 เส้นทางด้านขวาของ Aztec Body ชายของฉัน ประการที่ 3 ศูนย์กลางเส้นสุชุมนาหรือฮารา เห็นภาพเส้นกึ่งกลางแนวตั้งที่สมบูรณ์แบบในร่างกายของคุณ แก้ไขการจัดตำแหน่งของคอลัมน์กลางแนวตั้ง จัดตำแหน่งแกนโดยปรับเทียบอย่างสมบูรณ์กับกรวยจักระหลักและการปรับตารางเพชร เฟสจัดตำแหน่งให้เป็นแกนกลางจิตวิญญาณของฉัน สุดท้ายทั้งตัวฮาร์โมนิกสากลในทั้ง3ส่วนของตัวแนวตั้งเป็นรูปแบบคลื่นขนาดใหญ่หนึ่งรูปแบบ ฉันหมุนและจัดเรียงจุดศูนย์กลางทางกายภาพแต่ละชั้นต่างๆของฉันเพื่อสังเคราะห์อย่างสมบูรณ์แบบให้กลายเป็นร่างกายทางจิตวิญญาณสูงสุดของฉันด้วยความกลมกลืนและความสมบูรณ์แบบ เปิดลิงก์ทางจิตวิญญาณและการอัปเกรดความรู้ความเข้าใจตามลำดับและลำดับความสำคัญตามที่พระเจ้าต้องการ สานต่อและเชื่อมต่อใหม่ ประสานกับแสง เปิดเส้นทางการสื่อสารทั้งหมดระหว่างร่างแม่แบบและร่างมิติที่ 12 ที่ช่วยให้สามารถสื่อสารและรับรู้โดยตรงกับครอบครัวจิตวิญญาณทริซิสของฉัน เราขอเรียกร้องให้มีการเปิดใช้งานการเข้ารหัสทางชีวภาพทั้งหมดของร่างพิมพ์เขียวของพระคริสต์ หรือพระคริสต์ Template DNA Matrix Silicate เพื่อติดตั้งเสาทรานฮาร์โมนิกของแหล่งกำเนิดแสงที่มีชีวิตชั่วนิรันดร์ อัปเกรดดาวน์โหลด ปรับเทียบ เอฟเฟกต์โนดิสตัวแบตเตอรี่แม่เหล็กไฟฟ้า แต่ละตัว TA ให้เป็นการเชื่อมต่อดาวน์โหลดการสื่อสารลิงก์ทางจิตวิญญาณใหม่ เปิดใช้งานตัวรับพลังงานทั้งหมดในเลเบลอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ตัวรับประกอบเพื่อเปิดใช้งานตามความเหมาะสมสำหรับภารกิจการบริการของเรา เชื่อมต่อใหม่และจัดตำแหน่งช่องสัญญาณ Everett External และ Meridian ทั้งหมดของฉันให้ตรงกับเส้น External ของฮับความถี่โลกใหม่ ตามลำดับความสำคัญตามความจำเป็นสำหรับการขึ้นสู่สวรรค์ของฉัน จัดตำแหน่งและเปิดการจับมือกับโตมโซฟรีวันสิผ่านเมทริกซ์ต่อซีอเดนเทของฉันในฮับ ปรับเทียบใหม่ ซิงโครไนซ์และจัดแนวสนามของฉันให้เข้ากับครอบครัวโมโนดิปและสตอรี่ดิสของฉัน ฉันขอให้มีการอัปเกรด External Line หรือ Effect Node ที่จำเป็นสำหรับการทำงานที่เหมาะสมที่สุดและความสะดวกสบายของสนามพลังงานชีวภาพของฉัน และเพื่อเปิดใช้งานการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณของการสื่อสารทั้งหมดที่อยู่นอกขอบเขตคำขอหรือความเข้าใจของฉัน ดาวน์โหลดการอัปเกรดความรู้ความเข้าใจทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับการสื่อสารและความเข้าใจที่ชัดเจนที่สุด หรือการแปลภาษาหรือรหัสแสง และสิ่งที่ทำหน้าที่ในภารกิจทางจิตวิญญาณของเราในปัจจุบัน อย่างถาวร โดยสิ้นเชิง และสมบูรณ์ ฉันรับใช้กฎของหนึ่งและฉันคือกฎหมายอธิปไตยของจักรวาลที่ประกาศชัด ฉันระบุเจตนารมณ์แห่งอธิปไตยของฉัน ฉันประสานและยึดพื้นที่นี้ในนามของพระเจ้าองค์เดียว ในฐานะพยานต่อหนึ่งเดียว ข้าพเจ้าผนึกคำประกาศของตนไว้ในแสงสว่างแห่งความสามัคคีและความสมบูรณ์ในการรับใช้ตัวตนหนึ่งเดียว โปรดทำให้ข้อตกลงของฉันเสร็จสมบูรณ์ผ่านระดับภายนอก Mind Grid DNA Karmic Contract Causal Level และ Beyond รับสิ่งนี้และบันทึกผ่านสนามมอร์โฟเจเนติก และระบบพลังงานอันละเอียดอ่อน ทุกระดับและส่วนประกอบของการเป็นหมู่คณะของเรา ครบถ้วน สมบูรณ์ โดยสิ้นเชิง และถาวร Unlock และซีผ่านโฮโลแกรม Unlock และซีผ่าน Time Matrix ครอบครัวที่รัก ฉันขอขอบคุณสำหรับโอกาสนี้ ฉันเปิดรับกระบวนการทั้งหมดที่จำเป็นเพื่อให้สอดคล้องกับจุดประสงค์จิตวิญญาณสูงสุดของฉันอย่างเต็มที่ ด้วยความยินดีและคารวะอย่างยิ่ง ฉันได้กลับบ้านในแสงสว่าง แต่ละมันก็เป็นเช่นนั้น ข้าพเจ้าประทับตราและยุติคำขอและคำอธิษฐานนี้สู่แสงสว่างแห่งความสมบูรณ์และเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิดจากพระเจ้าองค์เดียว ขั้นตอนที่ 5 การสร้างความสมบูรณ์ของบ้านฝ่ายวิญญาณ ด้วยความมุ่งมั่นในการสร้างความสมบูรณ์ของบ้านแห่งจิตวิญญาณ ร่างกายแห่งจิตวิญญาณมีบางพื้นที่ที่ต้องมีส่วนร่วมอย่างมีสติเพื่อที่จะสามารถรู้ว่าสิ่งใดที่ต้องได้รับการรักษา เมื่อเราชัดเจนและใช้การรับรู้อย่างมีสติ เราสามารถขจัดความสับสนและความคลุมเครือที่เกิดจากพลังด้านมืดทับเชิงลบได้ รับข้อมูลระดับนี้ตามที่คุณต้องการ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2552 โลกของเราถูกเร่งความเร็วอย่างมหาศาลด้วยการควบคุมจิตใจและเทคโนโลยีควบคุมออร่า การบำบัดเหล่านี้ได้รับการออกแบบเพื่อปลดปล่อยการควบคุมธาตุและโปรแกรมจิตโดยรวมที่เป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของมวลชน และเชื่อมต่อกับแหล่งจิตวิญญาณสูงสุดของเราอีกครั้ง เรากำลังเปลี่ยนร่างกายของเราจากการสั่นสะเทือน 3 มิติที่มีรั้วความถี่ ไปสู่โครงสร้างการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น เรากำลังสร้างโครงสร้างเหล่านี้ และเมื่อร่างกายสามารถปรับตัวให้เข้ากับโครงสร้างเหล่านี้ได้ เราก็จะสามารถเคลื่อนตัวเข้าไปในโครงสร้างเหล่านั้นและปล่อยสายรัดเหล่านี้ออกได้ นี่คือเหตุผลที่เราให้ข้อมูลนี้แก่คุณ โปรดอดทนรอ และโปรดทราบว่าสิ่งนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างเซลล์หลักและกำจัดหน่วยความจำที่ฝังอยู่ในเซลล์ ซึ่งเป็นมากกว่าการดูดซับข้อมูล นี่คือการแนะนำกระบวนการศึกษาใหม่เพื่อเปลี่ยนวิธีคิดทางจิตเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริง ผ่านการเรียนรู้เกี่ยวกับบริบททางวิวัฒนาการและจิตวิญญาณใหม่ โปรดรับเฉพาะสิ่งที่สะท้อนอยู่ในใจของคุณเองอย่างแท้จริง นี่คือวิธีที่เราเริ่มเรียนรู้วิธีคิดแตกต่างหรือตั้งโปรแกรมจิตใจใหม่ เพื่อที่จะหลุดพ้นจากโปรแกรมควบคุมจิตใจและความกลัวที่ซ่อนอยู่ ตัวย่อ God Sovereign Free หรือ GSF ฉันคือพระเจ้า ฉันคือองค์อธิปไตย ฉันเป็นอิสระ เปลวไฟผู้ก่อตั้งสามเท่า ตรีเอกานุภาพแห่งจักรวาลของรังสีผู้ก่อตั้งจักรวาลทั้งสาม ส่วนโค้งของแม่บลูเรย์ ส่วนโค้งของพ่อรังสีสีม่วงแดง รังสีดวงอาทิตย์สีทองของคริสตทอด มีฟิวส์เสียงลำดับปฐมภูมิดั้งเดิม3ฟิวส์ที่ประกอบกันเป็นลักษณะของเรของการสร้างสรรค์สากลทั้งหมดของเราใน Universal Time Matrix เปลวไฟไตรลักษณ์ผู้ก่อตั้งเหล่านี้รวมตัวกันเป็นผู้พิทักษ์โหดเพื่อปกป้องสิทธิในการปลดปล่อยทางจิตวิญญาณสำหรับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่จะพัฒนาเป็น GSF รังสีผู้ก่อตั้งสากล 3 ดวงคือ ตรีเอกานุภาพสากล และประกอบด้วยรังสี Mother Blue Ray Father Arc รังสีไวโอเลตม่วงแดง และรังสีทองแห่งดวงอาทิตย์คริสตทอด Universal Trinity เป็นแสงแรกของเปลวไฟสีน้ำเงินเดียวใน 13D แสงที่ 2 ของเปลวไฟสีทองเดียว 14D และแสงที่ 3 ของเปลวไฟสีม่วงเดียว 15D พวกเขาช่วยกันสร้างไตรลักษณ์ที่ประกอบขึ้นเป็น Threefold Fire Flame ของ Universal Time Matrix ทั้งหมดของเรา มีฟิวส์เสียงลำดับปฐมภูมิดั้งเดิม 3 ฟิวส์ที่ประกอบกันเป็นลักษณะของเรของการสร้างสรรค์สากลทั้งหมดของเราใน Universal Time Matrix จักรวาลฮาร์โมนิกที่ 5 สำหรับมนุษย์ ร่างแห่งจิตสำนึกเหล่านี้มีอยู่ตลอดความหนาแน่น และเป็นลักษณะของตัวตนที่สูงกว่าและร่างเบา ลักษณะเหล่านี้เรียกว่าสถานีแห่งอัตลักษณ์ ในเอกภพฮาร์โมนิกที่ 5 ใน 13D 14D 15D มีเมทริกซ์หรือสีสามชั้น หรือเปลวไฟผู้ก่อตั้งสามเท่า หรือเปลวไฟ GSF วัตถุที่มีจิตสำนึกร่วมเหล่านี้มีอยู่บนโลกตลอดความหนาแน่น และเป็นลักษณะของเส้นเวลาในอนาคต และวัตถุแสงของโลก จิตสำนึกของโลกเชื่อมต่อกันโดยตรงในจักรวาลฮาร์โมนิกทั้งหมดเพื่อเชื่อมต่อกับจิตสำนึกของมนุษย์ ซึ่งเป็นรูปแบบชีวิตที่แสดงออกในทุกความหนาแน่น ในเอกภพฮาร์โมนิกที่ 5 ไม่มีการแบ่งขนาดเป็นรูปแบบสสาร ดังนั้นจึงไม่มีร่างกายของดาวเคราะห์หรือรูปร่างของมนุษย์ ในความหนาแน่นที่ 5 เมื่อจิตสำนึกไม่ปรากฏให้เห็นในสสาร พื้นที่นี้จึงเรียกว่าก่อนสสาร สนามแสงและเสียงปฐมภูมิทั้งสามมีการแสดงออกของรังสีของ Mother Orb Father Orb และ Golden Ray ของ Perseus ซึ่งเป็นตรีเอกานุภาพของพระเจ้าสามพระองค์ ซึ่งเป็นที่ที่รูปแบบทางชีววิทยาทั้งหมดถูกสร้างขึ้นในจักรวาลฮาร์โมนิกทั้งหมด กฎแห่งหนึ่ง พูดง่ายๆ ก็คือ กฎแห่งความเป็นหนึ่งคือความจริงสากลที่ว่าทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียวเป็นความจริงที่พระคริสต์ทรงสอนเมื่อเขาประกาศว่า รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เราทุกคนล้วนเป็นการแสดงออกโดยตรงของแหล่งกำเนิดพระเจ้าแหล่งเดียว กฎแห่งความเป็นหนึ่งเป็นความจริงที่มีพลังเช่นเดียวกับพันธสัญญาในการสร้างสรรค์กับผู้ก่อตั้งเผ่าพันธุ์ กฎแห่งหนึ่งได้รับการฝึกฝนโดยเผ่าพันธุ์ขั้นสูงที่ส่งเสริมความรับผิดชอบและความรับผิดชอบในตนเองใน Universal Time Matrix ของเราผ่านความเข้าใจในการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด กฎแห่งความเป็นหนึ่งแสดงออกและยอมรับความเชื่อมโยง คุณค่า และการพึ่งพาซึ่งกันและกันของจิตวิญญาณและจิตสำนึกที่ขับเคลื่อนทุกสิ่ง นี่คือเส้นทางสู่พลังงานต้นกำเนิด พฤติกรรมของพลังงานต้นกำเนิด เมื่อเราสมดุลกับตัวเองอย่างกระตือรือร้น เราก็จะสมดุลกับตัวตนฝ่ายวิญญาณ หัวใจของเรา และเราจะยุติความวุ่นวายหรือความทุกข์ทรมานส่วนตัวครั้งใหญ่ นี่คือวิธีที่เราจะมีสุขภาพที่ดีและสงบสุขมากขึ้น เมื่อเราอารมณ์ดีและสงบสุข เราก็สามารถเข้าถึงตัวตนทางจิตวิญญาณและความฉลาดของหัวใจได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นนี่คือการทำความเข้าใจสภาวะความเป็นอยู่และมีพลังทางจิตวิญญาณตามธรรมชาติของเรา ซึ่งเป็นหนึ่งในความสมดุลทางอารมณ์ ความสงบภายใน สุขภาพ และการเชื่อมต่อกับชีวิต สภาวะนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ภายนอก และสามารถเกิดขึ้นได้แม้ในขณะที่คนอื่นๆ รอบตัวคุณและโลกกำลังเผชิญกับความวุ่นวายครั้งใหญ่ เพื่อปรับปรุงสันติภาพในโลกที่ผิดปกติอย่างมาก เราอาจต้องมีแนวทางพฤติกรรมทัศนคติที่ช่วยเราปรับกรอบระบบความเชื่อของเราใหม่ พฤติกรรมเชิงบวกเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพฝ่ายวิญญาณซึ่งพัฒนาจิตสำนึกของเราและเรียกว่าพฤติกรรม GSF แนวทางปฏิบัติด้านพฤติกรรม GSF ทั้งหมดเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติตามหลักปฏิบัติตามกฎข้อเดียว ความเมตตาเหนือสิ่งอื่นใด เป็นที่แน่ชัดสำหรับพวกเราส่วนใหญ่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมหึมาที่เกิดขึ้นบนโลก การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ส่งผลกระทบต่อทุกคนและมีความหมายส่วนตัวซึ่งมีความหมายที่แตกต่างกันซึ่งมีความใกล้ชิดกับแต่ละคนมาก การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณ การเชื่อมต่อกับแหล่งที่มาของพระเจ้าเป็นเรื่องส่วนตัวมาก ในฐานะส่วนหนึ่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เราทุกคนรู้ดีว่าการทนทุกข์ทรมานอย่างน่าสยดสยองและรู้สึกโดดเดี่ยวในความมืดนั้นหมายความว่าอย่างไร ขณะที่เราอดทนต่อวัฏจักรแห่งสวรรค์นี้ จำไว้ว่ามันเป็นเรื่องของความเมตตาเหนือสิ่งอื่นใด ให้เกียรติในที่ที่คุณอยู่ ใช้เวลาที่คุณต้องการ ให้พื้นที่ตัวเองในการเยียวยา